มาดูหัวหน้าคณะดีกว่า หัวหน้าคณะ <laughs> เรื่องนี้เราใส่ชุดดำบ้างดีกว่าเราจะได้เหมือนผิด
ครับ
เราใส่ผิดแล้วใส่ชุดขาว เสียดาย นี่โอ้โหหัวหน้าคณะผอม
โอ้ดำจริงที่อยู่กลางแดดก็ดำนะเนี่ย
ทำไมอาจารย์ผอมจังเลยอ่ะ อาจารย์ผอมไปหน่อยไหม อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์ผอมไปหน่อยไหม
ก็ผอมเป็นปกติ
นี่ผอมลงอีกนะ
ผอมลงอีกเหรอ
เมื่อคืนอาจารย์ส่งเพลงมา
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อเขารู้ไหมว่าอาจารย์มานี่
รู้เขาบอกอาจารย์เบียร์ไปบอกที่ลพบุรีครั้งที่แล้วด้วยนะอาจารย์บอกแล้วอาจารย์บอกว่าแล้วก็อย่าลืมฝากให้ฟังเทศน์อาจารย์อนุพลเยอะๆ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อก็ก็ก็ฟังเทศน์หลวงพ่อนั่นแหละใช่ไหมเออฟังเทศน์หลวงพ่อนั่นแหละ
ใช่หลวงพ่อหลวงพ่อให้นี่ดูนะนี่หนึ่งหนุ่มนะ
จุดหนึ่งมันขึ้นที่ไหนนะ
เขาใส่เสื้อสีดำเหมือนกันเลย
จตุจักร
หนุ่มแหลมนะหนุ่มแหลม นะนี่นี่นี่ เอ๊ะคนนี้ชื่ออะไรแล้วนะลืม
ปัดครับ
ปัดโอ้โหสามหนุ่มสามมุม เย้ โอเค สาธุ สาธุ โอเคค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ